สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราตกงานนะคะ คือแบบตกงานหนักมากๆแล้วก็ต้องหางานทำอันนี้เราหางานทำได้แล้วคือแม่บ้านนะคะ แต่บ้านคือบ้านหลังไหนอะขอดู
เอ๊
นี่ก่อน
ติดรับสมัครแม่บ้านตั้งนานแล้วทำไมยังไม่มีใครมาสักที
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ มาแล้วค่ะคุณนาย
ไหนจ๊ะอ้าวมีคนมาสมัครงานแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
เออเดี๋ยวฉันต้องสัมภาษณ์เธอนะตามฉันเข้ามาสิ
อือ อือหือ
อ่านั่งลง
ล็อกประตูก่อนสิคะ
อ่าเธอก็ล็อกให้ฉันสิโอเคนั่งลงจ้ะฉันขอสัมภาษณ์เธอนะอายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
ยี่สิบสองค่ะ
อายุยี่สิบ
เพิ่งจบเรียนค่ะ เพิ่งเรียนจบ
โอเค <chuckles> อายุยี่สิบสองใช่ไหมนี่ตอนนี้เธอยังไม่มีงานทำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วมีประสบการณ์อะไรคือเธอสามารถทำอะไรได้บ้าง
ถูพื้นทำอาหาร กวาดบ้าน ดูดฝุ่น ทำทุกอย่างค่ะ
โอเคเลยฉันต้องการอยู่พอดีเอออ่ะตามมาเดี๋ยวฉันจะพามาดูบ้านนะ
อือหือ
เดินตามฉันมาจ้ะอ่าตรงนี้ก็จะเป็นครัวนะ
อือหือ
อ่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนของชั้นหนึ่งก็ไม่มีอะไรมากอ่ะอ่ะออกมาดูหลังบ้านเปิดไป <chuckles> อ่ะตามฉันมาจ้ะอุ้ยฉันติด <chuckles> อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นโซนข้างบ้านนะเอาไว้สำหรับ
ว้า วปิ้งบาร์บีคิว
ใช่เอาไว้สำหรับแบบฉันพาเพื่อนมาเที่ยวบ้านแล้วก็มาปาร์ตี้สังสรรค์กันตรงนี้อ่ะต่อมาเข้ามาจ้ะตามฉันมาตามฉันมาอ่ะขึ้นมาอันนี้ก็จะเป็นชั้นสองนะ
อู้ อันนี้ห้องใครเหรอคะ
เอออันนี้ห้องฉันเอง
โอเค แล้วไหนห้องดิฉัน
เอ้ยไม่ใช่อันนี้อันนี้ห้องแขกห้องแขก
โอเค อันไหนห้องดิฉัน
เออแป๊บหนึ่งนะอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำอ่ะเธอนอนห้องนี้
โอเคค่ะ
อ่ะเธอนอนห้องนี้
อันนี้ห้องคุณเหรอคะ
ใช่เพราะว่าบ้านหลังนี้ฉันอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นเธอนอนใกล้ๆฉันไว้เวลาฉันมีอะไรเรียกใช้จะได้เรียกได้ถนัดหน่อย
โอเค เดี๋ยวขอไปทำอาหารก่อนเลยนะคะ
โอเคลงไปเลยเธอเริ่มงานวันนี้ได้เลยนะจ๊ะเงินเดือนของเธอเธอต้องการเงินเดือนเท่า
โอเค สี่หมื่น
ฮะ
ไม่ใช่
ฉันให้เธอหมื่น
หนึ่งร้อยบาท
จะบ้าฉันให้เธอเดือนละหมื่นห้าพร้อมที่อยู่แล้วก็อาหารสามมื้อโอเคไหม
โอเคค่ะ ทำเสร็จแล้วค่ะคุณนาย
อ่ะฉันจะมารอตรงนี้
อยู่ไหนอะ
เธอก็เริ่มเหมือนฉันอยู่ที่โต๊ะอาหารจ้าอ่ะว่าแต่สัมภาษณ์มาเธอชื่ออะไร
อ๋อ ฉันชื่อเบล หรือเรียกอีกอย่างว่าเบลล่า
โอเคเบลเธอไปเอาน้ำให้ฉันด้วยสิ
ได้แค่เลี้ยงหมาจริงๆเลย
อืม เหมือนฉันได้ยินอะไรแวบ
เอาไปค่ะ
ๆ โอเค ขอบใจมาก เธอไปนั่งรอฉัน อย่า ฉันกำลังกิน เธอเอาจานฉันไปไหน เอาจาน เอาสเต็กวางจ้ะ
<laughs>
วาง
กินให้อร่อยนะคะ
เออ โอเคจ้ะ เธอไปยืนห่าง ๆ นะจ๊ะ
ดีเดี๋ยวฉันขอใส่ผงนัวก่อน
ผงนัว
นี่
สเต็กจะใส่ผงนัวทำเพื่อ
ก็มันจะได้อร่อยไงคะนี่อู้อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค ฉันกินเสร็จแล้วเก็บจานด้วย
อันกันกัน
แล้วก็ล้างทำความสะอาดด้วยแล้วกัน
เป็นลมตายแล้วล่ะ ใครกดกระดิ่งอ่ะเดี๋ยวเขาไปดูกันนะคะ
ฉันก็ได้ยินเธอไปดูซิใครมา
ไม่มีนะคะ
อืม แต่เมื่อกี้ฉันได้ยินเสียง โอเค เก็บจานล้างทำความสะอาดหรือยัง
เดี๋ยวขอเอาไม้กวาดกันนะคะ
ขออะไรนะ
เอาไม้กวาด
โอเค
นี่
ฉันจะดูทีวีรอนะ
นี่อู้ตรงตรง
อืม หมาน่ารักจังเลยอะ ว่าจะเลี้ยงหมา ถ้าฉันให้หน้าที่เธอ
นี่แป๊บนึง
เลี้ยงสุนัขสักตัวหนึ่งเธอจะทำได้ไหม
ได้เลยค่ะเดี๋ยวขอเช็ดทีวีกันนะคะ
เธอจ๊ะ ฉันกำลังดูทีวีอยู่อย่าบังจ้ะ
นี่เป็นไงคะเป็นไงคะ
อะ เดี๋ยวฉันจะ นี่เธอ
นี่เป็นไงสเต็ปลีลาบอกเลยเจออีกทีได้เข้าโรงพยาบาล
<sighs>
โอเคดูดฝุ่น
สงสัยต้องหาสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงเป็นเพื่อนเสียหน่อยแหละมั้ง โอ้โฮ เสียงดูดฝุ่นดังมาถึงข้างล่างเลย
ใช่ค่ะ
รับแม่บ้านก็ดีเหมือนกันจะได้ไม่เหงา โอ๊ย ฉันหนวกหูมากเลยอะ
อ้าวก็คุณแจ้งแม่บ้านมันนี่
<chuckles> ฉันจะออกไปธุระข้างนอกนะ เฝ้าบ้านให้ดีนะรู้เรื่องไหม
โอเคค่ะ
เดี๋ยวฉันมา
ดูกล้องวงจรปิดดีกว่า ทำอะไรอ่ะ
<chuckles> ฉัน ฉันก็มาตะละตะแต๋
อุ้ย
เธอก็
อุ้ยเอาตามไปดีกว่า
อื้อฮือ
ตุ๊ตุ๊อุ้ยอุ้ย
เมื่อกี้เห็นอะไรแวบ ๆ <chuckles> เบล เธอทำอะไรอยู่
ฉันไม่ทำนะคะคุณนายฉันดูกล้องวงจรปิดอยู่แล้วไหนคุณบอกจะออกไปข้างนอกคุณกลับมานั่งทำไมอ่ะ
ฉันแบบ ฉันลืมหยิบเงินไป ฉันลืมหยิบกระเป๋าตังค์
เอาโอ้ย
เสียงอะไรอะ
ปืน
เธอมีขโมยหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มี
แล้วเมื่อกี้เสียงใครทำ
ไม่รู้
ออกไปดูซิถ้ามีโจรมานะ มืดแล้ว
เนี่ยล็อก
<chuckles>
ล็อก
เธอ ฉันเป็นเจ้าของบ้าน เปิดประตูเดี๋ยวนี้ เปิด
ตั้งนานแล้ว
<chuckles>
อืม
แป๊บนึง
เอา
เธอหกโมงเย็นละ
รู้มาได้ไง
ฉัน เธอล็อกประตูบ้านไปล็อกประตูบ้าน
โอเคล็อกแล้วไง
ฉันจะขึ้นไปข้างบนแล้วนะ
อือหือ
อาบน้ำ เสียงวิ่ง <chuckles> นี่เธอ
อะไรล่ะคะ
เดี๋ยวจะโดน อ้าวไปทำความสะอาดข้างนอกสิห้องฉัน ตอนฉันอยู่นี่ มานี่ก่อน มานี่ อยู่ไหน อยู่ไหน ออกมาข้างนอกเดี๋ยวนี้
บ้าต้อง
ฉันจะบอกว่าตอนฉันอยู่ ห้ามเข้าห้องฉันเด็ดขาด เข้าใจ
ฉันจะเข้า
งั้นฉันไล่เธอออก
ไหนคุณบอกว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นให้เข้ามาไงกะ
ตาตอนฉันอยู่เธอห้ามเข้ามา เข้าใจไหมฉันต้องการความเป็นส่วนตัว
เอาแล้วลงมาทำไม
ไปนอนได้แล้ว นอนนอน
เฮ้ย เอา
นอน
ติดบั๊กเอา เปลี่ยนชุดนอนดีกว่า
ฉันต้องไปหาชุดมั่งใช่ไหมเนี่ย ปั๊บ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 
โอเคแล้วฉันนอนแล้ว เล่นในเพจดีกว่า
ใส่ชุดไหนนอนอ่ะ
แอบไปดูเจ้านายดีกว่าว่าเจ้านายทำอะไรอยู่ โอ้กูดูสิ ใส่ชุดนอนอยู่ไม่สนใจดีกว่า เล่น iPad ดื่มกาแฟ โอ๊ย
นี่คือชุดอยู่บ้านแบบชิลๆไป
อืม ไหนต้องแอบไปดูห้องเจ้านายก่อนซะและ อืมห้องเจ้านาย เจ้านายเอา
ดึกแล้วดึกแล้วดึกแล้ว นี่
หืม
ฉันเห็นแวบๆไปดูสิทำอะไร นี่เมื่อกี้เธอทำอะไรจ๊ะ
เมื่อกี้ฉันกินกาแฟไงคะ
แน่ใจ
เจ๊ใจค่ะ
โอเค เดี๋ยวแยกย้ายกันไปนอนนะ แล้วพรุ่งนี้นะ ฉันจะพาเธอ เอ่อ ตามฉันไปซื้อของตอนเช้าด้วยรู้เรื่องไหม
ก็ได้ค่ะ
โอเค งั้นวันนี้เท่านี้แหละ
โอเคเจอกันคลิปต่อไปนะคะทุกคนรอชมต่อ อี พี สองนะคะบ๊ายบาย